สวัสดีครับ พบกันนี้นะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีศิษย์ขอมาเยอะมากเลยนะครับเรื่องการแปลเลขฐาน ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับศิษย์และก็บุคคลทั่วไปนะครับรวมถึงนักศึกษาก็ นักเรียนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครเก่งคณิตศาสตร์ ก็น่าจะเป็นการทบทวนนะครับเอามาเริ่มต้น เอาง่ายๆนะครับ สมมุติเลขหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเราต้องเป็นเลขฐานสองก่อน เลขฐานสองทบทวนนะครับ เลขฐานสองจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ฐานสอง ส่วนเลขฐานสิบนะครับ อันนี้คือเลขฐานสิบนะครับ เลขฐานสิบก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ถึงเก้า เราจะมาลองดูนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจะแปลงเป็นฐานสองนะครับ ขอขอขยับอันนี้หน่อยหนึ่งได้ตัวใหญ่ๆ โอเคมันก็นะครับ ถ้าคณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยก็จะแปลงนี้นะครับ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ หารด้วยสอง สอง หก สิบสองนะครับ สอง สี่ แปด นะครับ ถ้าหารลงตัวใส่ศูนย์นะครับ หารต่อนะครับ สอง สาม หก นะครับ สอง สอง สี่ หารลงตัวใส่ศูนย์นะครับ หารต่อนะครับ หารสองต่อ สอง หนึ่ง สอง นะครับ เหลือเซตหนึ่ง สอง หก สิบสอง หารลงตัว นะครับ ใส่ศูนย์ สอง แปด สิบหก ลงตัวใส่ศูนย์นะครับ สอง สี่ แปด ลงตัวใส่ศูนย์ นะครับ สอง สอง สี่ นะครับ สอง สอง สี่ ใส่ศูนย์นะครับ สองต่อนะครับ สอง หนึ่ง สอง ลงตัวหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ นี่คือแปลงจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจะเป็นฐานสิบฐานสองจะเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ โอเคไหมครับ อ่ะมาดูวิธีผมนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคทั่วไปนะ อ่ะสมมติ เอาเลขอื่นมั่ง นะครับ ถ้าใครไม่อยากไม่อยากแปลงเลขนี้นะครับ ผมวิธีการให้นะครับ เอาวิธีการของผมนะครับ ผมใช้ตารางผมนะครับ ที่หลายคนชอบเรียกว่าตารางมหัศจรรย์นะครับ โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้คือสองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสาม สองกำลังสี่ สองกำลังห้า สองกำลังหก สองกำลังเจ็ดนะครับ ตามลำดับนะครับ สองกำลังศูนย์คือหนึ่ง สองกำลังหนึ่งคือสอง สองกำลังสองคือสี่ ก็คูณไป แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่า เอาแค่นี้ก็พอบรรทัดล่างนี่ยังไม่ต้องใช้นะครับยังไม่ต้องใช้เผื่อใครอยากใช้ก็ได้ตอนนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมมาบวกกันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งอย่างนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกหกเลยทีครับอันนี้หกสิบสี่ เขียนผิดนะครับโทษทีครับ หกสิบสี่นะครับอ่ะ ถ้าหนึ่งสองตัวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกสิบสี่ก็คือหนึ่งเก้าสอง นะครับหนึ่งสามตัวก็บวกกันนะครับหนึ่งสองสามสองก็สองสองสี่ ก็บวกไปนะครับสองสี่ศูนย์ สองสี่แปด สองห้าสอง สองห้าสี่ สองห้าห้าอันนี้จะใช้เทคนิคผมนะครับ ถ้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดง่ายมากเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเป็นฐานสองก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็คือ หนึ่งตัวเดียวเห็นไหมครับที่เป็นศูนย์ทั้งหมดแบบนี้เลยหนึ่ง ศูนย์ เจ็ดตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ คำตอบเดียวกันเห็นไหมครับง่ายมากนะครับทีนี้ผมจะลองนะครับถ้าไม่ใช่ร้อยยี่สิบแปดล่ะ สมมุติ ต้องการแปลงนะครับเลข สองร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบ เราก็มาสมมุติดูก่อนเราก็มาสมมุติดูก่อนว่าดูตามบรรทัดล่างนี้นะครับสองร้อยยี่สิบ อันนี้สองสองสี่เกินใช่ไหมครับหนึ่งเก้าสองไม่เกินแสดงว่าสองตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งทั้งคู่บวกกันได้หนึ่งเก้าสองใช่ไหมครับทีนี้ลองดูหนึ่งเก้าสอง บวกกับเท่าไหร่ดีครับ สามสองไม่ได้เกินถ้าบวกกับสิบหกดูก่อนบวกกับสิบหกดูก่อน นะครับอันนี้เป็นศูนย์ไปก่อนบวกกับสิบหกบวกสิบหกดูก็เป็นแปด นะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเป็นสองศูนย์แปด โอเคอันนี้สิบหกได้นะครับทีนี้แปดเอาแปดได้ไหมเอาวงบวกแปดนะครับ บวกแปดอีกทีหนึ่งแปดบวกแปดสิบหก นะครับใส่หกทดหนึ่ง สองหนึ่งหก อ่ะแสดงว่า หนึ่งได้อีกนะครับ อ่ะสี่บวกสี่ บวกสี่พอดีนะลบศูนย์ ทดนะครับนะครับ สิบทดหนึ่งก็เป็นสอง สอง สอง ศูนย์พอดีแต่ว่าสี่ได้อีกนะครับสี่ได้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบถ้าเป็นสองร้อยยี่สิบเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์นี่ตัวอย่างนะครับแปลงจากฐานสิบเป็นฐานสองโอเคไหมครับ อ่าถ้ายิ่งเลข เลขเลขเท่าไหร่ครับเลขแปดยิ่งง่ายนะครับแปดก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์ถ้าให้ตรงตัวตามนี้ง่ายนะครับถ้าตรงตัวก็อย่างเช่นต้องการเลขเก้าใช่ไหมครับก็เป็นเท่าไหร่ครับเก้าก็เป็น อันนี้ศูนย์หมดแปดเป็นหนึ่งตัวหนึ่งเก้าก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปดตัวหนึ่งเป็นเก้าถูกไหมครับอันนี้ก็เหลือศูนย์ สี่ตัว โอเคนะครับ วันนี้ก็คงได้ประโยชน์กับหลายคนนะครับใช้ตารางผมนะครับหรือใช้วิธีการหารก็ได้ถ้าการหารก็ ค่อยๆนะครับหารลงตัวไม่ลงตัวนะครับอย่างเช่น เอาง่ายๆเลขเก้าเลขเก้าที่ผมบอกเมื่อกี้เก้าใช่ไหมครับ ทำเป็นเก้า เก้าหารสอง สองสี่แปดนะครับ ไม่ลงตัวใส่หนึ่งนะครับ สองสองสี่ สองสองสี่ลงตัวใส่ศูนย์นะครับ นะครับสองหนึ่งสองลงตัวใส่ศูนย์ก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งข้างหน้าก็หนึ่งสองสามสี่โอเคไหมครับคำตอบเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็เลือกใช้วิธีการแปลงเป็นฐานสองเองนะครับ วันนี้นะครับ ใช้ตารางมหัศจรรย์ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มารับชมนะครับ ก็อวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ